ประโยชน์ของเส้น EMA เนี่ยครับมีอะไรบ้างนะ วันนี้ครูพีชเนี่ยเตรียมมาให้ สาม ข้อนะครับ เป็นประโยชน์หลักๆนะครับของการใช้ EMA นะ แต่ก่อนอื่นนะเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าไอ้ EMA เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันต่างจาก เอส เอ็ม เอ ยังไงนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ตัว EMA เนี่ยมันจะให้น้ำหนักของข้อมูลน่ะที่มันใกล้กับวันนี้มากกว่า แต่ว่าไอ้ตัว เอส เอ็ม เอ เนี่ยคือมันจะให้ข้อมูลแบบเท่าๆกันโดยเฉลี่ย อย่างสมมุติว่านะครับไอ้ตัว เอส เอ็ม เอ เนี่ยมันจะให้ข้อมูลแท่งเมื่อวานเนี่ยเท่ากับหนึ่งแท่งเมื่อวานซืนเท่ากับหนึ่งแท่งเมื่อวานเมื่อวานซืนอีกเท่ากับหนึ่งแต่ในทางกลับกันนะครับ EMA เนี่ยมันจะให้แท่งเมื่อวานเนี่ยสามคะแนนเลย แล้วก็แท่งวันก่อนสองคะแนน แท่งวันถัดไปหนึ่งคะแนน มันหมายความว่าข้อดีของมันก็คือ EMA เนี่ยมันก็จะมีความผันผวนนะไอตัวเส้นเนี่ยมันก็จะกระดิกได้ไวกว่านะครับ แต่ไอตัว เอส เอ็ม เอ เนี่ยเส้นมันก็จะ smooth กว่านึกออกไหมครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ มันก็แล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละคนที่จะใช้นะครับ ถ้าต้องการความ smooth นะครับ ต้องการไม่โดนสัญญาณหลอกนะครับ ก็ เอส เอ็ม เอ นะครับ แต่ถ้าว่าต้องการเข้าไวออกไว เห็นสัญญาณไวๆนะครับ ก็ใช้ EMA อันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างหลักๆของไอ้สองตัวนี้นะครับ EMA เนี่ยครับทุกคน มันสามารถที่จะเป็น EMA ของกี่วันก็ได้ EMA เจ็ด วันเขาก็เรียกว่า EMA เจ็ด EMA สามสิบ วันก็เรียกว่า EMA สามสิบ EMA ห้าสิบ ก็เรียกว่า EMA ของ ห้าสิบ วันที่ย้อนหลังถูกไหมครับ แล้วเส้นไหนล่ะที่คนส่วนใหญ่ใช้บ่อยกัน สมมติว่าคุณพียกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราไม่ไปใช้เส้นเดียวกับคนจำนวนมากจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าเราไปใช้เส้น EMA อะไรอะสามสิบแปด วัน มันก็จะเป็นเราคนเดียวที่มองเส้นนี้นะครับ คนอื่นก็จะไม่ได้มามองเส้นนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เส้นเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเส้นที่มันไม่มีนัยสำคัญกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้เส้น EMA ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ในความคิดครูพีนะ คิดว่าเราควรที่จะใช้เส้น EMA แบบที่คนส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยใช้กันใช้เปิดกัน มันก็จะมองตรงกัน จิตวิทยาของกราฟเนี่ยมันก็จะตรงกันแบบว่าเฮ้ยมันมาถึงแตะถึงเส้นนี้แล้วนะนะมันก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาเฮ้ยหรือว่ามันไปชนตรงนี้แล้วนะ มันอาจจะมีแรงขายออกมา เพราะฉะนั้นนะครับเส้น EMA ที่เขาใช้บ่อยกันครับ นั่นคือเส้น ห้าสิบ กับเส้น สองร้อย นะครับ ซึ่งมันมี indicator นะครับที่มันสามารถที่จะเปิดมาแล้วได้ สอง ตัวเลยนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า EMA เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ cross ห้าสิบ slash สองร้อย แบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้เส้นวิธีการจำง่ายๆนะครับ เส้นที่อยู่ใกล้กับกับกราฟเนี่ยเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ใกล้กับกราฟที่สุดเนี่ย จะคือเส้นที่สั้นไงนึกออกไหมเส้นที่สั้นก็คือเส้น ห้าสิบ ส่วนเส้นที่ไกลเนี่ยก็คือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ก็คือเรียกว่า EMA สองร้อย นะครับ เดี๋ยวครูพีชจะทำให้มันภาพให้มันชัดขึ้นนิดนึงนะ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นชัดขึ้น ข้อแรกนะครับในการใช้ EMA นะครับเขาใช้ดูอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราเปิด EMA ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งเลยคือเขาใช้การดูการตัดครับ ตัดขึ้น ถ้าไอ้เส้นเล็กเนี่ยตัดเหนือเส้นบนได้เมื่อไหร่เนี่ย แปลว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้นแล้วนะครับ ก็เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันเนี้ยตัดลงอันนี้ตัดขึ้นเห็นไหมพอตัดตัดขึ้นเนี่ยรูปมันจะมีเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้ให้นะครับ แปลว่าถ้าหลังจากที่มันตัดขึ้นแล้วเนี่ย แปลว่าตลาดตรงเนี้ยเป็นขาขึ้นนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็ใช้เป็นการเป็นสัญญาณ confirm นะครับ ทำให้เรามีความมั่นใจในการเข้าซื้อมากขึ้น ถ้า EMA เส้นเล็กตัดเส้นใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่ ให้เรามองเป็น up trend นะครับ เห็นไหม ราคาเนี่ยเขาก็จะเป็น up trend ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วช่วงขาลงล่ะเป็นยังไงนะครับ ช่วงขาลงก็เหมือนช่วงตอนที่ bitcoin ถล่มลงมา ดูซิว่า EMA มันตัดลงจริงไหม นี่นะครับ เส้นเล็กจะไว้ ถ้าเส้นเล็กตัดเส้นใหญ่นะครับ ลงแสดงว่าเป็นขาลงเนี่ย เห็นปะ สีแดงตัดน้ำเงิน แสดงว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ราคาเนี่ยเรียกว่าเป็น downtrend เห็นไหม เราจะมองทิศทางว่าราคาจะลงแบบนี้ เห็นไหมครับ ราคามันก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหวังที่จะซื้อแล้วให้ได้กำไรเนี่ย เราไม่ควรทำยังไงครับ เราไม่ควรซื้อตอนที่ EMA มันตัดลงจริงไหมครับ แต่ถ้ามองในทางกลับกันเนี่ย ถ้าเราอยากที่จะสะสมของราคาถูกล่ะ อ่ะ เราก็ซื้อตอนที่ EMA ตัดลง สะสมของที่มันราคาตกลงมา แล้ววันที่ EMA เนี่ยมันตัดขึ้นเนี่ย เราก็จะได้กำไรจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีคิดสองแบบนะครับ หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะมองว่าค่อยซื้อตอนที่ EMA มันตัดขึ้นสิ เราจะได้ซื้อตอนที่มันเป็นขาขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ คนที่ค่อยๆเก็บสะสมเนี่ย ช่วงที่ EMA ตัดลงเนี่ย จะได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ดีกว่าคนที่ซื้อตอนที่มันตัดขึ้นนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ นั่นคือการใช้ EMA เนี่ยเป็นตัวเข้าแล้วก็ตัวออกนะ อย่างเช่น สมมติว่าครูพีชใช้สูตรนี้นะครับ คือ EMA ตัดขึ้นปุ๊บ ครูพีชซื้อตรงนี้ ถูกไหม ตัดขึ้นปุ๊บ ครูพีชซื้อตรงนี้ แล้วเมื่อไหร่นะครับที่ EMA ตัดลง ครูพีชก็จะขาย อ่า จริงๆก็คล้ายๆแบบแรกแหละนะครับ แต่ว่าเป็นกลยุทธ์นี่ สมมติว่าครูพีชซื้อตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วตัว EMA ตรงนี้ตัดลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูพีชซื้อตรงนี้ แล้วครูพีชก็ขายตรงนี้ เห็นไหมครับ ครูพีชได้กำไรประมาณนี้นะครับ ได้กำไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ก็ใช้ตรงนี้ได้ หรือว่าตรงนี้ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นปุ๊บ แล้วตอนนี้มันตัดลงยัง ตืดตืดโอ้โห เห็นไหม ยังไม่เคยตัดลงเลย นี่ครับ <laughs> ก็ เรียกได้ว่าจริงๆใช้แค่วิธีนี้นะครับ ก็ได้กำไรเยอะมากแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ดูเห็นไหม EMA เนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ EMA นะครับ ยังไม่เคยตัดลงเลย ทำท่าเหมือนจะ ทำท่าเหมือนจะตัดบริเวณตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ตัดเห็นไหมครับ เฉียวๆ เห็นไหม ตรงนี้เหมือนจะตัด แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะตัดนะครับ ก็เฉียวๆ เห็นไหม อันเนี้ยครูพีชว่ามัน มันเป็น indicator ที่ดีนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เอาอารมณ์เนี่ยไปร่วมกับมันนะ ถ้ามันยังไม่ตัดก็ยังไม่ต้องขาย ถ้ามันตัดเมื่อไหร่ก็ขายไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ เห็นไหมว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราซื้อด้วยกลยุทธ์ EMA เนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยเราจะซื้อเมื่อตอน หก ตุลานะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะกำไรจากกลยุทธ์นี้นะครับไปแล้วนะครับ ถึง สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการซื้อ bitcoin แบบที่ไม่ต้องใช้ leverage เลย เห็นไหมครับ ว่ากลยุทธ์ง่ายๆเนี่ยครับก็สามารถทำกำไรได้แบบหลายร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆแล้วนะครับ ส่วนกรณีที่สามนะครับ นั่นคือการใช้ตัวเส้น EMA นะครับเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้าน ซึ่งอันนี้ครูพีชเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันมีนัยสำคัญจริงๆนะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเราดูตรงนี้สิ เห็นปะพอราคามันเริ่มไหลลงมาใช่ปะเราสังเกตสิว่ามันชนอะไร ชนเส้นอะไร เห็นปะดูดิ ดูสังเกตการกองเนี่ยกองปุ๊บชน มันชนเส้นเห็นไหมครับ พุ่งขึ้นมา ชนเส้นเห็นไหม อันนี้เราไม่ได้มโนเองนะนี่ เราลองดูดีๆนะครับเนี่ย ทุกครั้งที่มันชนเส้นเนี่ยนะครับ ปุ๊บเห็นไหมชนเส้นเนี่ย ชนเส้น EMA เนี่ย เหมือนว่ามันจะแบบ พอมันเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วเนี่ยครับ พอราคามันเริ่มไหลแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันใช้เส้น EMA เนี่ยเป็นแนวต้านนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าราคามันจะขึ้นเนี่ย มันก็จะใช้เส้น EMA เนี่ยเป็นแนวรับเห็นไหม เราลองดูสิ ว่าตรงเนี้ย พอมันมาชนปุ๊บเนี่ย เอ้ยทำไมราคามันเด้งแรง เห็นไหมครับ ว่ามันมีนัยสำคัญตลอดเลยเนี่ย อย่างบริเวณตรงนี้นะครับ รับปุ๊บ เอ้ยทำไมมันเด้ง ตรงนี้รับปุ๊บทำไมมันเด้งเห็นไหม เนี่ยมันมันดูเหมือนมีนัยสำคัญนะ พวกเราลองเอาไปใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการใช้เส้น EMA ง่ายๆนะที่ครูพีชเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าเราอยากเรียนเต็มๆนะครับ มันจะมีสอนอยู่ในคอร์ส Fulltime trader นะครับที่ครูพีชทำไว้ให้นะครับ เราจะได้เรียนแบบเต็มๆ สูตรที่ทำกำไรแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้ leverage ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องเรียนทฤษฎีเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรแบบเป็นทางลัดแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถทักมาถามรายละเอียดได้ทางบ้านเขียวอันนี้นะครับ จะมีรายละเอียดของคอร์สแล้วก็ราคาอยู่นะครับ ไว้ไปเจอกันในคอร์สนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ